เดี๋ยวก่อนวันนี้ให้ผมมายืนอยู่ข้างล้อเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเท้าอยู่เนี่ยล้อใหม่จะตายเอามาทำอะไรครับเนี่ย
ก็เขาอยากจะให้มันเป็นหน้าเงา
หน้าเงาเหรอตอนนี้หน้ามันด้านอยู่เหรอไม่ต้อง
ตอนนี้หน้ามันด้านไม่หน้ามันดำ
นะฮะ
อยากให้หน้าขาว
อ๋ออยากตรงไหนนี่เหรอ
เขาอยากจะหา whitening มาทามั้งฮะ
ไม่จะทำตรงนี้เหรอ
ใช่
อะไรมันสวยอยู่แล้วไปทำทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสินานาจิตตัง
นี่คือล้อโรงงานมาใช่ไหม
ล้อใหม่เลย
นี่คือลูกค้ารถรถสีอะไรต้องพูดก่อน
รถเป็นบี เอ็ม สีดำ
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้มันดูไปผู้ใหญ่เปล่า
เขาอยาก ผู้ใหญ่
ใช่ไหม
เขาอยากให้ตรงนี้มันเงา
บางทีดูวัยรุ่นไปคุณผู้ชมนานาจิตตังนะของการแต่งรถมันถึงบอกว่าไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่าไม่มีที่หมดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความเซียนต่างกัน
ใช่ อ่าฮะ
นะฮะ
เขาเขาเรียกเป็นความอยากแล้วกัน
อ๋อความอยากความอยากอ้าวถ้าเซียนต้องใช้กับอะไรครับ
<laughs> อย่างอื่นฮะตอบไม่ได้
เจ็ดสามตำรวจลง โอเคนะฮะยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้พี่โต้งจะทำอะไรจะเนรมิตมัน
เดี๋ยวจะ ซี เอ็น ซี ทั้งหน้าเลยคราวนี้ลากหัวยันหางเลย
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่โต้ง
ใช้เวลาน่าจะประมาณสองสองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว
เกลี่ยหน้า เกลี่ยหน้าสองชั่วโมงนะฮะ
ฮะ
แล้วเออเงินนะใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ฮะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทในการทำเพราะว่าคราวที่แล้วน้องสาวผมนะไอตัวดีมันขับ
ครับผม
ซี แอล เค ไปเบียดฟุตบาทมาอีกแล้วพี่โต้งซ่อมให้พันเดียวขอบคุณมากนะครับพี่โต้งครับ
ฮะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเนรมิตในสิ่งดีๆกับพรหมนิมิตพร้อมๆกันครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนของร้านพรหมนิมิตนะฮะในการซ่อมแม็กจากรูปแบบนะครับขนาดนี้แม็กใหม่นะเนี่ยคุณผู้ชมยังสามารถกลับสีได้ขนาดนี้ด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับระบบคอมพิวเตอร์ไม่ทำให้แม็กเสียน้ำหนักหรือว่าพื้นผิวของความเป็นล้อแม็กที่คงทนและคุณภาพนะครับถ้าสนใจติดต่อรับบริการได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม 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 กับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่รายการของเรานี้นะฮะโทรหาได้เลยพี่โต้งพรหมนิมิตครับแต่ขอใบ้นะฮะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนลดยิ่งเยอะกว่าเดิมนะฮะแน่ๆครับอ่ะเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ของเราต่อครับ